ขอทานที่พวกคุณว่านี่นะคะ เขาคือลูกชายของฉันเองค่ะ
ฮะ
อะ
ลูกชาย
ลูกชาย
เจ้าของตลาด ผลไม้ไหมจ๊ะ ผลไม้สดๆเลยจ้า
โอ้ โอ้ยแกว่าไหมวันเดียวทำไมวันนี้ตลาดมันเงียบเงียบเลยวะ
นั่นน่ะสิพี่หนึ่งพักหลังๆมาเนี่ยขายของไม่ค่อยได้เลยอะ นี่นางบ้า
ว่าฉันเหรอคะ
โอ๊ยไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้า
ไม่ซื้อค่ะ
เอ้า นี่แก ร้องเพลงเสียงดังอยู่นั่นแหละคนยิ่งหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่เนี่ย
นี่แกช่วยย้ายไปร้องที่อื่นได้ไหม เพราะแกแน่ๆเลยอะลูกค้าถึงไม่เข้าร้านพวกฉันเนี่ย
จริงพี่ ไปไปไป ชิวๆไป
พี่จ๊ะให้ฉันอยู่ตรงนี้เถอะนะที่อื่นคนเดินน้อยอะพี่ให้ฉันอยู่ทำมาหากินตรงนี้เถอะนะจ๊ะ ขอร้องนะจ๊ะ ไหว้
เออเออเออก็ได้ ฉันถือว่าทำบุญแล้วกัน
จ้ะ
ผลไม้ไหมจ้าสดสดหวานหวานเลยจ้าแตงโมลูกใหญ่ๆเลยจ้า
โอ้ยร้านขายก็ขายไม่ได้
เอ่อ พี่ครับ คือผมหิวข้าวมากเลยครับพี่ ผมขอเงินซื้อข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยมามุกนี้อีกแล้วเหรอ นี่อ้างว่าหิวข้าวที่แท้ก็มาขอทานนี่ไง ไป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 ไม่มีหรอก
พี่ครับคือผมหิวข้าวมากเลยครับพี่ คือขอยืมสักร้อยหนึ่งได้ไหมครับเดี๋ยวเอามาคืน
โอ๊ย ฉันไม่มีหรอกร้อยหนึ่งอะนี่วันนี้ฉันยังขายของได้ไม่ถึงร้อยเลยพะคุณ และอีกอย่างเนี่ยนะฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าแกยืมแล้วแกจะเอามาคืนอะ ถ้าแกได้เงินไปเนี่ยนะ รับรองหายหัวแน่นอน
อ๋อไม่หายครับผมคือ
คือคืออะไรคือขอทานหรือมิจฉาชีพ
ไปเลยปะชิว ขาดของเงินชาวบ้าน
เออนี่คุณ
ติด
คุณหิวใช่ไหม
ครับ
ฉันพอมีเงินอยู่บ้างอะ นี่เงินฉันให้
อ๋อไม่เป็นไรครับผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
เอาไปเถอะคุณฉันรู้ว่าความหิวมันเป็นยังไง
เอ่อถ้า ผมเอาไปแล้วคุณจะมีเงินซื้อข้าวกินเหรอครับ
อ๋อฉันพอมีข้าวเหลืออยู่บ้างอะจากเมื่อเช้า มันพอกินให้หายหิวได้ เอาไปเถอะแล้วก็ไม่ต้องมาคืนฉันหรอก
ขอบคุณนะครับ
ทำเป็นแม่พระ
โถแม่คุณแม่น้ำใจงามตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย แล้วคิดจะช่วยเหลือคนอื่นเขา
นั่นสิพี่ ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยนี่เอาตัวเองให้มีกินก่อนไหม <laughs> โอ๊ยดูสภาพสิ
สดเลยจ้า
แตงโมแตงโมแตงโมจ้า
อ้าว
สวัสดีครับ
นี่คุณเป็นยังไงบ้างยังหิวข้าวอยู่ไหม
อ๋อไม่หิวแล้วครับอ่ะ นี่ตอบแทนสำหรับความมีน้ำใจเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ แสนหนึ่งเลยเหรอคะ มันเยอะไปไหมคะคุณ
ไม่หรอกครับ
คนนี้มันมาขอตังค์พวกเราเมื่อวานนี่หว่าแล้วทำไมวันนี้มี เงินแสนนะ ไปขโมยใครเขามาปะเนี่ย
ใช่ นี่แกไปขโมยใครเข้ามาเนี่ยบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ใช่คนในตลาดนี้หรือเปล่าฮะ ถ้า แกไม่บอกฉันจะแจ้งตำรวจ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ คุณมด
คุณมด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออคือว่าก็ไอคนเนี้ยสิคะเมื่อวานเนี่ยมันยังเป็นขอทานมาขอเงินพวกเราอยู่เลยนะคะแต่ว่าวันเนี้ยมันมีเงินเยอะแยะมากมายเลยค่ะฉันว่ามันต้องไปขโมยให้เข้ามาแน่ๆค่ะ
ใช่ค่ะต้องโทรแจ้งตำรวจเลยไหมคะ โทรศัพท์
เดี๋ยวนะคะคุณ ขอทานที่พวกคุณว่านี่นะคะ เขาคือลูกชายของฉันเองค่ะ
ฮะ
อะ
ลูกชาย
ลูกชาย
เจ้าของตลาด
อ่ะเจมส์ตื่นแล้วเหรอลูก
ครับแม่
เพิ่งมาเมืองไทยใหม่ๆไม่นอนต่อเหรอลูกฮะ
อ่าเมื่อคืนผมนอนจนเต็มอิ่มแล้วครับ
ก็แล้วแต่ลูกแล้วกันเนาะ เออเจมส์แม่ว่านะลูกกลับมาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยแม่อยากจะให้ลูกช่วยดูแลกิจการตลาดเป็นจริงเป็นจังสักทีนะลูกนะ ตลาดของเราเนี่ยมีหลายสาขา แม่เองก็ดูแลคนเดียวไม่ไหวหรอกลูก
ได้สิครับแม่ กลับมาคราวนี้เนี่ยเจมส์ตั้งใจกลับมาช่วยแม่บริหารอยู่แล้วครับ
อืม
เอ่อว่าแต่แม่จะให้ไปดูที่สาขาไหนล่ะครับ
เออนี่เลยสาขาลาดพร้าวร้อยหนึ่งเลยลูก
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งได้สิครับแม่เดี๋ยวผมไปเลยนะครับแม่
ฮะเจมส์จะไปเลยเหรอลูกเดี๋ยวเดี๋ยวนะจะใส่ชุดนี้ไปเลยเหรอลูก
อ่ะใช่ครับแม่ งั้นเดี๋ยวผมรีบไปก่อนนะครับพอดีผมจะไปซื้อของด้วย
เออเออเออ
อ่ะไปแล้วครับแม่
เออ ไอ้ลูกคนนี้เนี่ยมันขยันจริงๆเลย ขยันเหมือนแม่ไม่มีผิดเลยเนาะ
โอ้ย นี่กูรีบจนลืมกระเป๋าตังค์อีกเหรอวะเนี่ย โทรศัพท์โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา วะ เงินก็ไม่มีจะกินข้าวอีก งั้น ไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันวะ คงมีพ่อค้าแม่ค้าใจดีบ้างแหละ
เออฉันต้องขอโทษคุณมดด้วยนะคะที่ฉันมีตาหามีแววไหม
ไม่ใช่แค่ไม่มีแววอย่างเดียวนะครับ ไม่มีน้ำใจด้วย
อุ้ย
อุ้ย
เออ คุณคุณเจมส์คุณมด คืออายเนี่ยต้องขอโทษจริงๆนะคะ ให้เราเนี่ยทำมาหากินที่ตลาดนี้ต่อนะคะอย่าไล่เราไปขายของที่อื่นเลยค่ะ
ผมก็ไม่ใช่คนแรงน้ำใจอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ แค่พวกคุณสองคนต้องปรับปรุงตัว เวลาเจอใครที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยก็ควรช่วยเหลือเขานะครับ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ไม่เบียดเบียนตัวเองนะครับ
คุณคุณคุณมดกับคุณเจมส์ค่ะขอบคุณจริงค่ะ
แม่ครับ ผมว่าเราตอบแทนคนเปิดหมวกแค่นี้คงยังไม่พอหรอกครับ ผมว่าเราควรชวนเขามาทำงานด้วยดีไหมครับ
ได้จ้ะลูกตามสบายเลยนะแล้วแต่ลูกกันแล้วกัน
จะให้หนูไปช่วยทำงานเหรอคะ ให้หนูไปช่วยทำงาน ไม่ได้แล้วค่ะ หนูความรู้น้อย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าเรื่องงานน่ะผมสอนได้ แต่ถ้าเรื่องความมีน้ำใจเนี่ย มันสอนกันไม่ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ ทำถูกแล้วเหรอลูก
ครับแม่
แม่
เฮ้ยไออาร์ต <laughs> ว่าไงลูกไปไงมาไง
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีลูกสวัสดี
คิดถึงแม่จังเลย
เฮ้ยแม่ก็คิดถึงลูกเหมือนกันโอ้ยไม่ได้เจอนานเลย
<laughs>
เอาแล้วนี่ใครเหรอลูก
นี่แคท เมียฉันจ้ะ
โอ้ไหว้พระเถอะลูก
พอดีว่าที่ทำงานผมทางโน้นนะครับมันมีปัญหามากเหลือเกินแม่
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจลาออก แล้วก็กะว่าจะมาขออยู่กับแม่สักพัก
อืมได้เลยลูกแม่จะได้ไม่เหงา
<laughs> เอ้าพี่เจนพี่สะพ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีเอ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็สักพักแล้วพี่แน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 ่ยินดีด้วยนะได้ข่าวว่าพี่สะพ้ายผมท้องแล้วเป็นไงบ้างพี่
พี่ก็แพ้ท้องนิดหน่อยอะจ้ะเออแล้วนี่เราจะกลับมาอยู่ถาวรเลยไหม
ต้องรอดูสถานการณ์ทางโน้นก่อนล่ะครับแต่ตอนนี้ก็หนักเอาการอยู่พี่ผมก็เลยพาเมียมาอยู่บ้านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเรานะ
เออ ยืนคุยอะไรกันอยู่เนี่ยไปลูกๆเข้าไปข้างในดีกว่าจะได้หาอะไรกินอร่อยๆนะ
ได้ครับคิดถึงกับข้าวฝีมือแม่
เดี๋ยวแม่จะทำสุดฝีมือเลย
อ่านี่แคทเดี๋ยวกินขนมก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออแล้วนี่ไปอยู่กรุงเทพมาเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีนะ มันสะดวกสบายแล้วก็มีทุกอย่างเลย
อืมก็ดีนะเออแล้วไม่คิดจะมีน้องบ้างเหรอ
อืม อืมไม่เอาอ่ะเดี๋ยวหุ่นก็เสียแบบพี่หรอก
โอ้ไม่เสียหรอก
ลูกๆนี่แม่ซื้อน้ำพริกมาฝาก
เออ หนูไม่หิวอะค่ะ
อร่อยอร่อยนะเจ้านี้ น้องไม่สบายหรือเปล่าลูก
เออเดี๋ยวหนูไปดูแคทก่อนนะจ๊ะ
เจ้านี้อร่อยมากเลยนะ
โอ๊ย โอ๊ย แก่ปลาร้าเอ้ย ถ้าไม่ติดว่าอยากได้สมบัติลูกมึงกูไม่มาทนอยู่ที่กันดารแบบนี้หรอก
แคทแคทพูดแบบนี้หมายความว่าไง
นี่มาแอบดูฉันเหรอ
ฉันไม่ได้จะมาแอบดูเธอแต่ฉันตามมาเพราะว่าฉันเป็นห่วงเธอและฉันก็ไม่คิดเลยนะว่าจะได้ยินอะไรแบบนี้
นี่ ถ้าเอาเรื่องฉันไปฟ้องอ่ะแกโดนแน่
แม่ ฉันว่าฉันจะพาแคทไปดูสวนกล้วยไม้ของเรา แคทน่าจะชอบ
เออ เออแม่ก็ว่าอย่างนี้แหละนะลูกนะ นี่ แคทไปดูสวนกล้วยไม้กับแม่ไหมลูก
ไม่ไปอ่ะร้อน
ข้างในมันสวยจริงๆนะร่มรื่นด้วย
ก็บอกว่าไม่ชอบร้อนไงพูดครั้งเดียวไม่เข้าใจไงเซาซีอยู่ได้น่ารำคาญหูตึงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะลูกเดี๋ยวแม่ไปคนเดียวก็ได้
แม่ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ดีขึ้นนิดหนึ่งแล้วจ้ะลูก
แล้วแม่ทานยาหรือยัง
กินแล้วจ้า แต่ว่าแม่ยังเวียนเวียนหัวอยู่เลย
อืม
ยา น้องเบื่ออยู่แต่บ้านพาไปเที่ยวหน่อยสิคะ
แคท แม่พี่ไม่ค่อยสบาย อีกอย่างตอนเนี้ย พี่เจนกับพี่อีฟเขาก็กลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัด ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ไว้วันหลังนะจ๊ะ
โอ้ยวันหลังอีกแล้วว่ะรอนานแล้วว่ะเบื่อแล้วว่ะไม่อยากทนแล้วเนี่ย
ฉันก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ตั้งแต่วันที่เธอตะคอกใส่แม่ฉันแล้ว
แม่ก็ว่าอย่างนั้นนะลูกนะ ตรงนี้แคทไปดูสวนกล้วยไม้กับแม่ไหมลูก
ไม่ไปอ่ะร้อน
ข้างในมันสวยจริงๆนะร่มรื่นด้วย
ก็บอกว่าไม่ชอบร้อนไงพูดครั้งเดียวไม่เข้าใจไงเซาซีอยู่ได้น่ารำคาญหูตึงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะลูกเดี๋ยวแม่ไปคนเดียวก็ได้
นี่ไปฟ้องเลยพี่อาร์ตแล้วดูดิเนี่ยให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันแบบเนี้ยสะใจเรื่องอ่ะแก่ทำไมไม่อยู่ส่วนแก่วะ
หยุดก้าวร้าวใส่แม่ฉันนะแคท ฉันไม่น่าเอาผู้หญิงอย่างเธอมาทำเมียเลย ไปไหนก็ไปไป
ลูกลูกลูกมีอะไรค่อยๆคุยกันนะ หนักนิดหนักหน่อย ก็อภัยให้กันนะลูกนะค่อยๆพูดกัน
โอ้ยตอแหลไม่ต้องมาทำตัวเป็นแม่พระหรอกกูไม่เชื่อกูไม่อยู่ละผู้ชายเฮงซวยผู้ชายรวยๆมีแยะทำไมมาทนแบบนี้ด้วยทุเรศเฮ้ย
ไปก็ไป ไปแล้วอย่ากลับไปอีกนะ
เออกูไม่กลับ
ลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ฉันขอโทษนะแม่ ที่เลือกคนผิดมาทำเมีย
แม่รักหนูนะลูก เดี๋ยวแม่จะเป็นกำลังใจให้ลูกเอง นะ สู้ๆนะลูกนะ
จ้าเดี๋ยวพี่ไปรับก่อน จ้ะไม่นานไม่นานจ้ะ ครับเจอกันครับ
พี่ เมื่อไหร่พี่พาฉันไปฝากท้องเนี่ย ขอตังค์หลายรอบแล้วนะ
นี่ เธอท้องเนี่ยเธอก็ท้องกับผัวเก่าเธอมาขออะไรฉันน่ะ ไปขอกับผัวเธอนู่น
ทำไมพูดอย่างเงี้ยพี่
ถ้าเธอไม่พอใจนะเธอก็ออกไปเลยไป ฉันน่ะมันรวย จะหาเมื่อไหร่ก็ได้
พี่ เดี๋ยวก่อน กลับมาคุยกันก่อน พี่